สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง eduyoung Thailand Channel นะคะ วันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่ Griffith Gold Coast Campus นะคะ กับน้อง
Nett ครับผมเรียน Master of IT ครับ
กับพี่ชมวิวนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดคุยกับน้องค่ะ เรื่องชีวิตการเป็นอยู่ที่นี่นะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ครับก็ช่วงอยู่ไทยก็จบปริญญาตรีทางด้านธุรกิจนะครับสาขาบัญชีจากนั้นผมมีโอกาสทำงานประมาณปีถึง2ปีครับในใช่ที่ไทยครับทางด้านบัญชีเนี่ยแหละครับพอทำงานเรื่อยๆเริ่มรู้สึกว่าเทคโนโลยีต่างแล้วก็ระบบซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยมันมีอิทธิพลในการบริหารจัดการธุรกิจแล้วก็บริหารจัดการบัญชีมากขึ้นเรื่อยๆคราวนี้ก็เลยแบบสนใจว่าน่าจะลองไปเรียนต่อทางด้านเทคโนโลยีดูเพื่อกลับมาต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่ไทยเนาะ ค่ะ แล้วน้อง Nett รู้จักกับ eduyoung ได้ยังไงคะ
ก็ก่อน เตรียมสมัครวีซ่าใช่ไหมครับก็ search ตาม Facebook ว่าแบบมีเอเจนซี่ที่แบบที่ไหนน่าเชื่อถือแล้วก็เห็น eduyoung รีวิวค่อนข้างดีครับก็เลยติดต่อทางพนักงานไปครับ
และอันนี้ติดต่อผ่านพี่อะไรเอ่ย
อ๋อติดต่อพี่เตยครับตอนที่นั้นที่ช่วยสมัครให้ครับ
พี่เตยสัก ก็พี่เตยที่เชียงใหม่นะคะ โอเคค่ะ ก็อยากจะให้น้อง Nett นะคะ ช่วยแชร์ประสบการณ์ค่ะว่าการเรียนการสอนของที่ไทยกับที่ออสเตรเลียแตกต่างกันยังไง หรือมีความคล้ายคลึงยังไงบ้างค่ะ
การเรียนการสอนเทอมแรกที่ผมเจอก็จะประมาณเป็นระบบไฮบริดครับ คือที่ Griffith นี้จะเน้นเป็นไฮบริดเป็นหลัก ก็จะ mix ระหว่างออนไลน์กับface to face จะเน้นเรื่องการทำงานเป็นทีม แล้วก็การออกความเห็นต่อเนื้อหาแต่ละบทมากกว่านะครับ ซึ่งก็ต้องค่อนข้างใช้ skill ทางด้านพวก critical thinking อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อแบบออกความเห็นของเราว่า จากความเข้าใจของเราเรามีความคิดเห็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้ ความ เอาตัวรอดเองค่อนข้างเยอะกว่านะครับที่ออสเตรเลียก็คือเหมือนจะไม่ค่อยมี structure อะไรมาคุมเราเท่าไหร่ก็คือค่อนข้างอิสระมากเลยครับค่อนข้าง flexible แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือเราต้องแสดง performance ของเราออกมาให้ได้เองว่าแบบเรามีความเข้าใจแล้วก็ มีความคิดเห็นที่ถูกต้องต่อเนื้อหาจริงๆครับ
แล้วโดยรวมแล้วการเรียนที่นี่มีอุปสรรคหรือว่าอะไรอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันบ้างไหมคะ
ก็โดยรวมก็ลงเริ่มลงตัวแล้วนะครับก็เป็นเทอมที่2แล้วก็ balance ระหว่างเรื่องเรียนแล้วก็ activity ต่างๆประสบการณ์ที่เจอก็น่าจะเป็นเรื่องacademic misconduct ครับผมที่ออสเตรเลียก็จะค่อนข้างซีเรียสกับพวกการ misconduct หรือว่าพฤติกรรมเวลาเราสอบที่แบบเขาสงสัยอะไรเงี้ยครับบางทีเขาก็จะเรียกถามนะครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นระบบไฮบริดเนี่ยเราก็จะมีทั้งสอบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์แต่ว่าส่วนมากจะเป็นออนไลน์เป็นหลักก็เลยเรื่อง misconduct สายตาของเราเวลาทำข้อสอบเราต้องเปิดกล้องเนี่ยบางทีเขาก็จะถามได้ครับ
อยากให้น้อง Nett แชร์ประสบการณ์ตั้งแต่ที่มาอยู่ที่ Gold Coast ค่ะว่าการเป็นอยู่การใช้ชีวิตรวมถึงการเดินทางที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ระบบโดยสารก็ค่อนข้างทั่วถึงนะครับก็คือจะมีเป็น tram ครับเป็น สายที่วิ่งตั้งแต่ทางทิศเหนือถึงทิศใต้ของตัว Gold Coast เลย นอกจากนั้นก็จะมีรถบัสที่ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ ทั่วถึงในหลาย ๆ area ของ Gold Coast ครับ ความ balance ระหว่างความเงียบแล้วก็แบบอาจจะมี area สำหรับสังสรรค์บ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นเน้นทางธรรมชาติความสงบมากกว่า จากนี้ไปทะเลก็ผมว่าไม่เกิน 20 นาทีก็คือเดินชายหาดของ Gold Coast ได้ยาวๆเลยฮะใช้เวลาเดินทางไม่นาน คนที่ชอบแบบไม่ วุ่นวายมากนักอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างแนะนำ Gold Coast เป็นเมืองที่เงียบสงบแล้วก็ไม่ไกลจากชายหาดแล้วก็ทะเล ซึ่งชายหาดและทะเลนี้ผมว่าก็ติดอันดับโลกเหมือนกันนะครับของ ตัว beach ของ Gold Coast เองภูเขาก็คือเช่นเดียวกันก็ไม่ได้ไกลมาก ก็คือขับขึ้นไปประมาณ 10 นาที 20 นาทีก็จะเห็นพวก ฝูงจิงโจ้หรืออะไรเงี้ยครับสำหรับคนที่แบบชอบพักผ่อน
โกโคสก็ธรรมชาติค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะคะ ถ้าน้องๆ คนไหนชอบหรือสนใจเมืองนี้น่าสนใจอีกเมืองนึงเลยค่ะแล้วแผนต่อไปจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยเราวางแผนไว้ยังไงบ้าง
อีก 2 เทอมสุดท้ายครับก็จะเป็นการฝึกงานทั้ง 2 เทอมเลยครับ แล้วก็หลังเรียนจบก็คิดว่าฝึกงานต่อที่บริสเบนครับ ก็คืออาจจะสมัครตัว postgraduate visa ไปครับ
สำหรับ Postgraduate Visa นะคะ อย่างที่น้อง Nett เรียนสาย Master IT นะคะ สามารถขอได้ถึง 5 ปีเลยค่ะ และในส่วนของสาขาอื่นๆนะคะ สามารถสอบถามทีมงานพี่ๆ eduyoung มาได้เลยนะคะสำหรับน้อง Nett มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆไหมคะ
ก็สำหรับคนที่ สนใจมาเรียนทางโซนบริสเบนนะครับ หรือว่า Gold Coast เนี่ยก็Griffith ก็ถือว่าเป็น Top University อีกที่หนึ่งในโซนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างแนะนำโดยเฉพาะสายของทางพวก Science แล้วก็ Medication ครับ เพื่อนๆที่อยู่ที่ไทยนะครับ ก็คนที่สนใจจะมาเรียนต่อต่างประเทศ ก็ติดต่อทาง eduyoung ได้นะครับ เป็นเอเจนซี่ที่มีสำนักงานอยู่ที่บริสเบนด้วย ไม่ไกลจาก Gold Coast เท่าไหร่นักนะครับ ก็คือจะดูแลทาง area ส่วนบริสเบนแล้วก็ Gold Coast ได้ค่อนข้างทั่วถึงครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้อง Nett มากๆนะคะ ที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์ในการเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียสำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจเรียนต่อสามารถติดต่อทีมงานพี่ๆ eduyoung มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พี่ชมวิวและน้อง Nett ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
eduyoung Thailand, your gateway to study in Australia.